เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่อยู่เบื้องหลังความแรงของ เอ ไอ ที่ใครๆก็พูดถึงกันอยู่ตอนนี้ คือเราจะไปดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรคือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนทุกอย่างอยู่เบื้องหลัง ซึ่งผมว่านะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนเลย คือทุกวันนี้เราได้ยินแต่เรื่องโมเดล เอ ไอ ที่มันสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่เอ๊ะเคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้รากฐานจริง ๆ ของมันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วจะบอกว่าคำตอบของคำถามนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโลก เอ ไอ ไปเลยก็ได้นะ โอเค ลองมาดูความแตกต่างตรงนี้กันนะครับ คือถ้าพูดถึงคลาวด์แบบเก่าๆนะที่เราคุ้นเคยกัน มันก็คือบริการของพวกบริษัทใหญ่อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Azure Google ใช่ไหมครับ ที่หลักๆก็คือให้เช่าที่เก็บข้อมูลหรือประมวลผลอะไรทั่วไป แต่แต่พอมาเป็นยุค เอ ไอ เนี่ย ความต้องการมันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ เอ ไอ มันไม่ได้ต้องการแค่ที่เก็บข้อมูล มันต้องการพลังประมวลผลแบบเฉพาะทางมากๆ เน้นเรื่องความเร็ว เน้นพลังแบบสุดๆ ซึ่งไอโครงสร้างแบบเดิมๆ เนี่ยมันให้ไม่ได้แล้ว และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลย และใช่เลยครับ เมื่อความต้องการมันเปลี่ยนไป โครงสร้างพื้นฐานเดิมๆ ที่เราใช้กันมาเป็น สิบ ปีเนี่ย มันก็เริ่มจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้ว นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ในโลกของคลาวด์ และจากความต้องการที่ว่านี้เองครับ มันเลยทำให้เกิดคลาวด์รูปแบบใหม่ขึ้นมาครับ มันไม่ได้แค่ปรับปรุงของเก่านะครับ แต่เป็นการสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย เพื่อรองรับภารกิจของ เอ ไอ โดยเฉพาะเลยจริง ๆ เอาล่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับพระเอกของเรื่องในวันนี้กันดีกว่าครับ สิ่งนี้แหละครับที่เขาเรียกกันว่า Neo Cloud หรือ Neo Cloud แล้วไอ้เจ้า Neo Cloud เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์ที่คิดถึง เอ ไอ มาเป็นอันดับหนึ่งเลย คือหัวใจของมันเนี่ย ไม่ใช่การขายพื้นที่เก็บข้อมูล แต่เป็นการขายพลังการประมวลผล หรือที่เรียกว่า Compute Power ที่มันทั้งทรงพลัง และถูกออกแบบมาเพื่อการเทรน และรันโมเดล เอ ไอ ขนาดมหึมาโดยตรงเลย ทีนี้โครงสร้างของ Neo Cloud เนี่ยมันจะยืนอยู่บน สาม เสาหลักสำคัญสำคัญเลยนะครับหนึ่งเลยคือต้องมีคลัสเตอร์ จี พี ยู ที่มันหนาแน่นและทรงพลังมากๆ นึกภาพชิป NVIDIA เป็นหมื่นๆ ตัวทำงานพร้อมกัน เพราะโมเดล เอ ไอ มันใหญ่ไงครับ มันต้องการพลังมหาศาล สอง ก็คือเครือข่ายที่ต้องเร็วแบบเร็วสุดๆ เพื่อให้ จี พี ยู ทุกตัวเนี่ยมันคุยกันรู้เรื่อง ส่งข้อมูลหากันได้แบบไม่มีสะดุด และ สาม อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือต้องมีชุดซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาเพื่อนักพัฒนา เอ ไอ โดยเฉพาะเลยทำให้ชีวิตพวกเขาง่ายขึ้น พอ สาม อย่างนี้มารวมกันปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดสำหรับ เอ ไอ ซึ่งนี่แหละครับที่สร้างความได้เปรียบที่แบบโหน่าทึ่งมาก แล้วทำไม ทำไม Neo Cloud ถึงโตเร็วขนาดนี้ คำตอบก็คือ มันมีข้อได้เปรียบที่ชัดเจนมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพที่ดีกว่า ความยืดหยุ่นในการใช้งานที่มากกว่า และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้นทุนในการเทรนโมเดลเนี่ย มันต่ำกว่าคลาวด์เจ้าตลาดเดิมๆ ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เอาล่ะครับ พอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าใครกันบ้าง ที่เป็นผู้เล่นหลักๆ ในสมรภูมิใหม่แห่งนี้ นี่คือบริษัทที่กำลังสร้างรากฐานของยุค เอ ไอ ขึ้นมาใหม่เลยนะ เริ่มกันที่คนแรกเลย ผู้เล่นที่ถูกจับตามองว่าเติบโตได้เร็วที่สุดในฝั่งยุโรป ชื่อของเขาคือ Nebius หรือในชื่อย่อว่า NBIS ครับ มีคำเปรียบเทียบที่ผมว่ามันเห็นภาพมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าถ้า NVIDIA คือคนขายอาวุธสำหรับสงคราม เอ ไอ แล้วแล้วก็ Nebius ก็คือคนที่สร้างสนามรบให้ เอ ไอ ทุกค่ายได้เข้ามาใช้งานนั่นเองครับ คือเขาสร้างแพลตฟอร์มที่พร้อมให้ทุกคนกระโจนเข้ามาสู้กันได้เลย แล้วดูการเติบโตของเขาสิครับ มันไม่ธรรมดาเลยนะ คาดกันว่ารายได้เนี่ยพุ่งขึ้นถึงบวก สองร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า โอ้โห ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะมาก ๆ เลยนะครับ มาต่อกันที่รายต่อไป CoreWeave หรือ CRVW นี่ก็เป็นผู้เล่นรายสำคัญอีกรายหนึ่งจากฝั่งอเมริกาครับ สำหรับ CoreWeave เนี่ย จุดยืนของเขาชัดเจนมาก คือการเป็น private cloud ยุคใหม่ที่ตั้งใจมาท้าชนกับยักษ์ใหญ่อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส และ Azure โดยตรงเลย ด้วยจุดแข็งเรื่องความเร็วและต้นทุนที่ถูกกว่า ซึ่งมันก็ทำให้บริษัท เอ ไอ ชั้นนำอย่าง OpenAI อะตัดสินใจเลือกเป็นพาร์ทเนอร์ด้วย ผู้เล่นรายต่อไปนี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ นั่นก็คือ Iris Energy หรือ IREN Iris Energy เนี่ยเป็นกรณีศึกษาของการปรับตัวที่น่าทึ่งมากครับ คือจากเดิมที่เขาทำธุรกิจเหมืองขุดคริปโต เขาก็พลิกธุรกิจตัวเองเลย มาทำ Data Center สำหรับ เอ ไอ แทน โดยใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานเดิมที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานราคาถูก หรือระบบระบายความร้อน เป็นการสร้าง S-curve หรือเส้นโค้งการเติบโตครั้งใหม่ที่ฉลาดมากๆครับ นอกจาก สาม รายที่ว่ามา ก็ยังมีผู้เล่นที่น่าจับตาอีกหลายรายเลยนะครับ อย่าง Cloudflare ที่กำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่า Edge Cloud คือพยายามเอาพลังประมวลผลไปไว้ใกล้ ๆ กับผู้ใช้งานให้มากที่สุด เพื่อให้ เอ ไอ มันตอบสนองได้เร็วปรื๊ด หรืออย่าง Snowflake ที่กำลังเปลี่ยนตัวเองเป็น เอ ไอ Data Cloud เพื่อจัดการข้อมูลมหาศาลสำหรับงาน เอ ไอ โดยเฉพาะ แล้วก็มี Digital Ocean ที่เน้นตลาดผู้ใช้รายย่อยลงมา จะเห็นว่าแต่ละเจ้าก็มีกลยุทธ์ที่น่าสนใจแตกต่างกันไปหมดเลยครับ พอเห็นผู้เล่นมากมายขนาดนี้แล้ว เราลองมาดูภาพรวมของตลาดกันบ้างดีกว่าครับว่าไอโอกาสทางธุรกิจในสมรภูมินี้เนี่ยมันใหญ่โตขนาดไหนกัน ลองมาดูขนาดของตลาดกันนะครับ เพื่อเห็นภาพว่ามันใหญ่ขนาดไหน ดูตัวเลขการเติบโตนี่สิครับ คือตลาดศูนย์ข้อมูลสำหรับ เอ ไอ เนี่ยเขาคาดกันว่าจะพุ่งจากประมาณเอ่อหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์ในปีนี้ ไปเป็นเกือบเกือบล้านล้านดอลลาร์ที่ เก้าร้อยสามสิบสามจุดเจ็ด พันล้านภายในปี สองพันสามสิบ โห นี่มันคือการเติบโตแบบก้าวกระโดดของจริงเลยนะครับเนี่ย และถ้าเจาะลึกลงไปดูที่หัวใจของมัน ก็คือตลาด จี พี ยู อัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีเนี่ยคาดว่าจะสูงถึงเกือบเกือบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ไปอีกเป็น สิบ ปีข้างหน้าเลยทีเดียวครับ และมีการคาดการณ์กันว่าแค่ตลาดของ Neo Cloud โดยเฉพาะเลยนะ จะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี้เอง เป็นโอกาสทางธุรกิจที่ต้องบอกว่าเติบโตเร็วมากจริง ๆ ครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้เห็นกันไป มันกำลังชี้ไปที่ข้อสรุปที่สำคัญมาก ๆ อย่างหนึ่งเลย ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ ไอ มันไม่ได้ลอยมาจากอากาศนะครับ มันไม่ได้เติบโตขึ้นมาจากแค่ตัวโมเดลอย่างเดียว แต่มันเติบโตขึ้นมาจากโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ที่ทำให้โมเดลพวกนั้นมันเป็นไปได้จริง นี่คือ layer ของเทคโนโลยีที่กำลังดูดเงินลงทุนมหาศาลจากทั่วโลกอยู่ในตอนนี้ และเป็นที่ที่มูลค่าที่แท้จริงกำลังถูกสร้างขึ้นมาครับ และทั้งหมดเนี้ยก็นำมาสู่คำถามที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยครับว่า ในเศรษฐกิจยุคใหม่ ที่พลังการประมวลผลกลายเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดคำถามก็คือใครกันที่จะได้เป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ และสุดท้ายใครจะได้เป็นคนกำหนดทิศทางของโลกในยุคต่อไป อืมเป็นเรื่องที่น่าจะต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ
และทั้งหมดนี้คือภาพของ Neo-Cloud คลื่นลูกใหม่ของโครงสร้างพื้นฐานโลก ที่ไม่ได้แข่งกันแค่เรื่องเทคโนโลยี แต่แข่งกันในระดับพลังการประมวลผลของอารยธรรม จากวันที่เราคิดว่าคลาวด์คือบริการเช่าพื้นที่ วันนี้มันกลายเป็นสนามรบของ เอ ไอ ที่ใครครอง compute ได้ก่อน คนนั้นคือผู้ได้เปรียบสูงสุดในยุคถัดไป บริษัทอย่าง CoreWeave Nebius และ Iris Energy กำลังเปลี่ยนสมการการแข่งขันทั้งด้านราคา ความเร็ว และโครงสร้างกระจายศูนย์ หรือ Decentralized Compute ที่ทำให้การเข้าถึงพลัง เอ ไอ ไม่ได้อยู่ในมือแค่ยักษ์ใหญ่ไม่กี่รายอีกต่อไป โลกกำลังหมุนเร็วขึ้นทุกวัน และคลื่นนี้อาจเป็นการเปลี่ยนคลาวด์จากโครงสร้างพื้นฐานธรรมดา ให้กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจยุคปัญญาประดิษฐ์ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง ลงทุนอะไรดี เพื่อไม่พลาดมุมมองลึกๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยี การเงิน และอนาคตของธุรกิจ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อการวิเคราะห์เชิงข้อมูลเท่านั้นไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนครับ